มาวิเคราะห์บอลกันช่วงค่ำๆนะครับผมครับ รีบรีบไปเลยนะครับคู่นี้ครับ ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับคู่ระหว่างบอร์นมัธอันดับที่เจ็ดพบกับมิดเดิลสโบรอันดับที่เก้านะครับราคาแรกเปิดมาให้เจ้าบ้านบอร์นมัธเป็นต่อครึ่งลูกนะครับตอนนี้ไหลหล่นลงไปเหลือ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ บอร์นมัธได้เปรียบ ศูนย์จุดสองห้า นะครับตอนนี้ครับ สถิติเคยพบกันนะครับบอร์นมัธชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับในบ้านบอร์นมัธนี่ขมนะครับชนะสามเสมอหนึ่งครับเท่าที่เคยพบกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับ เรียกได้ว่าบอร์นมัธไม่แพ้นะครับไม่แพ้ครับ ฟอร์มห้าเกมหลังสุดบอร์นมัธชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับอยู่ในบ้านก็ ถือว่า มีเข้ามีออกครับ เดี๋ยวก็ชนะบ้างแพ้บ้างแต่นัดล่าสุดแพ้เซาท์แฮมป์ตันนะครับในบอลถ้วยครับ ดูฝั่งทีมเยือนนะครับมิดเดิลสโบรชนะสามแพ้สองครับแพ้เกมเยือนสองเกมติดนะครับ โดยรวมก็ถือว่า ฟอร์มเกมเยือนก็ถือว่ามันไม่ไม่แน่นอนเท่าไหร่เหมือนกันครับ อัตราชนะเรทนะครับมิดเดิลสโบรสูงมากครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ ระดับแถวหน้าครับบอร์ดในขณะที่บอร์นมัธอยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อยู่อันดับที่สิบเจ็ดครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับบอร์นมัธ บอร์นมัธยิงได้ห้าสิบห้าลูกนะครับเสียไปสามสิบเจ็ดแต้มเออสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดลูกครับมีห้าสิบเก้าคะแนนครับถ้าชนะได้ก็เป็นหกสิบสอง น่าจะขึ้นราวๆที่หก ไม่รู้เหมือนกันครับ น่าจะขึ้นที่หกได้นะ เพราะว่าลูกได้เสียมันน่าจะดี ถ้าถ้ายิงได้เยอะนะ ในขณะที่มิดเดิลสโบรเองครับถ้านัดนี้ชนะก็จะเข้าเข้าเข้ามาในกรอบกลุ่มเพย์ออฟนะครับต้องการที่จะเลื่อนชั้นแน่นอนครับโบโลวันนี้ผมว่าสู้ตายครับสู้ตาย ถ้าแพ้นัดนี้ก็ลำบากครับผมโบโล โบโลเองนะครับ ได้สี่สิบหกเสียสามสิบเก้าครับเสียประตูค่อนข้างเยอะครับแต่แต่ว่าก็ยิงคืนได้นะครับผมยิงคืนได้เหมือนกันครับ ไปดูเอเชียนบุกกี้นะครับ เนี่ยบอร์ดสมาร์ทครับเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า นะครับสกอร์สูงต่ำสองลูกครับ ในบ้านชนะห้าสิบเสมอสิบแปดแพ้สามสิบสองครับในขณะที่โบโลเองชนะนอกบ้านสามสิบหก เสมอยี่สิบเอ็ดแพ้สี่สิบสามนะครับแพ้เยอะมากครับแพ้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ การยิงประตูต่อแมตช์นะครับเจ้าบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ทีมเยือนที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ครับวันนี้ผม ผมชอบทีมเยือนนะ ถ้าท่านเพื่อนคนไหนอยากอยากสวนก็สวนได้ครับ ตามสวนได้ไม่ว่ากันได้ได้หมดทุกอย่างครับแต่แต่ผมชอบทีมเยือนครับวันนี้ ผมว่า มัน มันน่าลองมิดเดิลสโบรครับวันนี้ผมว่ามิดเดิลสโบรสู้แน่นอนครับวันนี้ คือเขาแพ้มาสองเกมติดแล้วนัดนี้เขาต้องเน้นเต็มที่เพื่อที่จะได้ ได้ไปอยู่ในพื้นที่เพย์ออฟครับ ถ้าเพื่อนไม่ชอบก็สวนได้ตามได้ครับผม แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆชอบตัวไหนนะครับผมก็มาคิดวิเคราะห์ตามวิธีของผม ครับขอบคุณครับ